ถามไปนิดนึงว่าจะมามาถึงฝั่งฝันนี้
สวัสดีครับ ได้เวลาเข้าคอกแล้ว แม่ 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 แม่
โทนคนเชิงแม่
แม่ ได้เวลาเข้าคอกครับ เดี๋ยวไป หาตูรูครับ ศิลปิน ศิลปินเลี้ยงวัว รถสุกไปใส่ รถสุกไปใส่นี่ เดี๋ยวสิจัดคอนโดตูรูใหม่นะครับ เอาเฟืองมาไว้ให้งัวนะครับแล้วก็จัดคอนโดใหม่นะครับ ให้มีหมองขึ้นง่ายๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้อาหารตูรูแล้วจังค่อยสิไป ให้ น้อง ทองขาวนะครับ พูดตูรูนอนสบายใจอยู่พุ่น ข้างหลังก็เฟือง <laughs> นอนแบบนอนแบบสบายใจเลยครับ ตูรูบอกสบายสบาย เงียบหูจริงๆเลยเรา ไม่มีเสียงแบ้คอยกวนใจ ไม่มีเสียงช่างคอยกวนเรา สบายสบาย อากาศก็เย็นปลอดโปร่ง พอถึงเวลาอาหารก็มาเอาเอาเอาติดติดเอาเรียบร้อยโอ้โอ้โอ้ ไป ไอ้นี่ มาลักเฟืองกินแล้วก็ยังสิมัด ติดเลงเงงอีก อ่ะเราจะปีนคอนโดครับ ปีนคอนโดขึ้นไปหาตูรูดีกว่าโอ้ยอะจ้าจ้าจ้า อะจ้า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  เบิ่ง ดังสีชมพูอ่องต้องพี่น้อง อืมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนมือ อืม ทำไมน่ารักจังเลยตูรูฮะ ทำไมน่ารักจังเลย รอบนี้ น้องมีเวลากลับมาบ้านมือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไอ้ รอบหนานะครับ สี่ห้ามือ ประมาณวันที่ยี่สิบ ถึงบ่ วันที่สิบ สิบกว่านี่สิบห้า โดยประมาณนะครับ น้องสิกลับมานะครับช่วงนั้นอยู่หลายมือเดี๋ยวสิ พาตูรูไปเล่นในบ้านนะครับตอนนี้เพิ่นอยู่นี่ก่อน นี่ครับ เอาเฟืองออกครับก่อนหนึ่ง ฝั่งนี้สิได้มีหม่องว่างถ้วยอาหารให้เพิ่นนะครับ นี่ตอนนี้เพิ่นกินอยู่ชั้นบนครับ นี่สิจัดเรื่อยๆครับ จัดให้มันเหมาะ เดี๋ยวเฟืองตัวนี้เดี๋ยวเอารถสุกๆไปครับ สองก่อน กินอยู่นี่ได้ละ กินอยู่นี่ละ เดี๋ยวเฟืองเขาบ้านก่อน เอ้า โอ้ยไปเอารถมาสุกเฟืองครับ ลูกชายลงมาหาหมองขี่หมองเงี้ยวแล้ว เออ หาหมองขี่หมองเงี้ยวลูกแล้วก็ขึ้นไปนอนเล่นอยู่เทิงนั่นล่ะ เขาเมื่อบ้านบ่ไปบ่ หืม ไปบ่มา กลับบ้านมา บ่มา ไปหาหมองขี่หมองเงี้ยวพุ่น เอาเฟือง อาหารกินแล้ว ไอ้เฟืองแล้ว สองทอง ต่อไปก็เป็นคิวของน้องทองขาวนะครับ เนื่องจากน้องทองทานกับทองแท้กินแล้วเราก็มาให้ทองขาวนะครับ ทองขาวนอนรออยู่ครับนี่มาแล้วมาแล้ว ทองขาวบอกว่ามาแล้ว จะได้กินแล้ว หูตั้งเกเรเลย เอาเอาเอาได้กินแล้วได้กินแล้วมาแน่นอนได้กินแน่นอน อืมอาหารมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหอมหอมหอม เบิ่งดังเพิ่นครับ หอมมากหอมมาก นี่หอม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  หอมยังได้แกะถุงมาท่านใดอยู่ ขี้ตัวนะทองทองขาวขี้ตัวนะ นี่ครับ นี่ไปเลย โอ้โห หอมอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากเลย ทองขาวบอกว่าอร่อยมากเลยครับ แล้วเราก็ปิดกรงนะครับ นะแล้วก็ล็อกอีกชั้นหนึ่ง เรียบร้อยครับสำหรับ ทีมงานหลังบ้านนะครับ ทองทานทองแท้ ทองขาวแล้วก็ ตูหลูนะครับ <coughs> นี่ สำหรับวันนี้พ่อนนท์มา ถ่ายบรรยากาศหลังบ้านให้ชมนะครับช่อง เสียนนท์เสียบอสโจรำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ สุดยอดครับ นี่ครับ บรรยากาศดีดีครับ <coughs>
อย่าบอกเดี๋ยวว่าเราเอาเกือบเข่าใส่ในกระเป๋าก็พอ
เตรียมตัวแล้วนะครับกินข้าว แต่งตัวกินข้าวกันแหละครับเตรียมตัวออกเดินทาง มุ่งหน้า บ้านขุมคำนะครับตำบลบุสูง อำเภอวังหินนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ ปวดพี่โด เบิ่งพี่โด นี่ไหนคือหูได้ว่าเฮาจอบไทยนะกระดิกหางดิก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  <laughs> คือเพิ่นหูได้ว่าเฮาจอบไทยเพิ่น เบิ่ง เพิ่นกระดิกหางดิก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 คือเฮาจอบไทยคือหูนะ สัญชาตญาณของพี่โด อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ